สบายดี่สบายดีสดีพี่น้อง FC ทางฟังไทยและฟังลาวนะพี่น้องก็พบกับสองอ่อนคือเกาพี่น้องตอนนี้กำลังยางไปหน้าเนาะพี่น้องยางไปหน้าอะไอดีซอนซอลาวสิบแปดพี่น้องหอบซองแล้วเนาะมาเกี่ยวขาวหน้าเพื่อนื่อกี้เกี่ยวขาวหน้าตันนั้นเนะขาวดอมันมันแก่ก่อนมูเดี๋ยวพี่น้องแล้วเลยต้องได้เก็บแต่เกี่ยวมันก่อนเนาะตอนนี้กำลังไปหน้ามีมันนี่มีคนมาซอยนาะบ้าพวงแล้วก็ มีแจะบบาผวนแล้วก็อ่อนแล้วก็ไม่แย่เนาอแล้วก็บบาปันทองนะพี่น้องออกมาลุยหน้าสาดีมก่อนหน้าอ่อนนะประมาณอีกทิดอีกทิดป้ายพี่น้องประมาณทิดป้ายเนาะเพราะว่าเขามันมันยังทัดเลยแกแกคักเลยพี่น้องเขาหน้าหัดปีน้กะบ่เดี๋ยวค่อยง้ามพอปันไดแล้วพี่น้องเนาะเบาไปนํเแี่ยเนี่มทางไปนําแย่ยเมินขีต้มเดี๋ยวใช้ปึงทางไปนะออาเออดีมซาลาพี่น้องมันบดเป็นหนามนะพี่น้าะ มันแห้งเลยอะ่ะมาสุดนั่นนะหนามลายลาย่ปเปียกไปแช่ไปแช่ไปแช่เพี่อย่งเอวมีน้อพี่น้องนี่น้อพี่น้องเนี่ยเขาหน้าเขาจะพี่ต้องงางอ่างเลยเต็มค่ะน้อพี่น้องเนี่ยอุ้อนะหยหน้าเขาคือโบเป็นนั่นนี่แน่น้อนตรงเนี่ยนะสะอ่อนเขาหน้าเขาจะลยนะพี่น้องเลยผูเป็นพวงงองอางแถวนี้งามเลยพี่น้องช่วยเม่ใหญ่เลี้ยงเม่ใหญ่ดียมเลยอ่ะเมย์หน่อย ทาวงามแห้งนที่แถวนี้นะพี่น้องตเต็มพวงกันค่ะนะน้าๆนะนเนม,มคือสีไดรลายแหงเลยปัาเดเท่มังงามใช่ปะงามแห้งพี่น้องปู้น้าอึดตึดอยู่แบบโบมีหยาเลยเด้งจังเนีนานานาน่ยน้าๆโดยเขาเลยเขาล,ล้วนๆอันนี้ค่เนี่ยมอันนี้เขาหน้าดำอันนี้หน้าวานาบอกว่าน่าจะหน้าวานนะพี่น้องตัวนี้ โอ้ยดำคือกันแต่ว่ามันแบบแท้นี่นะมันสิถั่วกลัวเนาะอันนี้ยัง่ยอยากวิดหนามในทางนี้ตะกี้เอซีคือเซียนเนาะพี่น้องทางนี้ตะกี้เนี่ยอดยั่งมากก็สบดยไม่จะหนามเลยนี่หนามเพียงกกขาแต่นี่พี่เนาะหนามมันแหงละเอ้าเยาวาได้หันยังมีหนามอยู่างยังบ่แหงมีหมอนหันอือ เออเออเออีหน้อกหนามัมีหนาอยทางด่างทางดโบล่องเา่อะทางนี้ว่มาอว่าเอ้เออียกเลอูเปียกิดขึ้นเก่าเออหนใส่หมาออเปียกขึเก่า อู้อว่าวาได้ยางแบบแข่งๆเลยพีนบบ่น้องไปตุ่ยอยากขึ้นเขาเขาห้อเกิอบบกผู้พีพ่นอ้องอาณาสู้อ่าบาปุ่งบะป,ปันทองพี่น้องเสรินกี่รถม้าหลังปาดเตุ่งเหน่อ่อนละอุซาวาศิลยางไม่แบบแข่งๆสบายๆเนาะ มัน,นม,มันมีหนาไม่หนีหนามมันโบกเลยพี่นอ้องเตียกันมาท่างเลยพี่นอ้อง้าแต่นี่ไม่แต่งไม่แต่ฟือ โพ้งนะช่วเมย์ดีนยาวไปก่อนเนี่ยเขาเข้าจ่อนะแบบมันสูงเวลาลมพัดแล้วมันกระลุมนะพี่น้องเวลาลมแห้งๆฝนตกนี่เขาเข้าจ่อหล่มใครยุ่หลมมันไปหลวดทางเดียวกันนะพี่น้องนะถล่มแบบปัญญุม,มัญญาคนละทางให้สีเกี่ยวเนี่ยหัดเขางานได้แล้พี่น้องนะ แท่นนี้เขาจะใช่เขาอันซุ้ซมๆเพราะว่าแท่นนี้นำถนั่วนำมากถว่วลยพี่น้องมันรุปมันบโหน่เนาะมันเลยถ่วทางพวกก็จะเป็นหัวเป็น,ปน้องค่องบึงก็จะเป็นเทียงไอดีมซาลาบ้านนะคืองานเดียว ด,ดอกดอกหญ้า่าวพี่น้องขนะึ้นงามนี่เมีดีมาเอาออกมาหน้านะเนาะเพราะว่าลุงดอนเก็น,นอนหน้าพี่น้องมองหน้าเดี๋ยวจุ่ตับเลยจุดตับได้อย่ามองผูกก่อนจะดอนลงเกี้ยวก่อนนะป้าเลี้ยงอำลามเลยนะพี่น้องเนาะ น้องตอนนี้ก็มาหอหนา้าสาดีมแล้วอุตซาวาสีได้ยยางมาแบบฟ้าซุกยางมาแบบแ,แห้งๆโบเปียกฟ้าซุกแห้งนี่นะว่าสถหานนี่กินบ่โลมมาช่ถ่ายกับเปียกเกอรโบคือเกา่อา,าอุซาวามาใช้ของอุซาวาใส่กเกอรโบอมาแล้วมีน้ำในหนึน่งเนาะพี่น้องแต่แถวน้ำทั้นยังมีก็นนี้ก็ร่างเตรียมเครื่องเตรียมข้าวขาวกินขาวแกับซีรุลงเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องถัวหน่อยได้ไหมมดมดฮ่าตัวหน่อยไม่ได้มีนงหมู กบตัำสมพักสํำเพิ่นั่งมุลก็สมพักก็สุเพ็ดอเมตาบิสอะในงวงอีเอ็นกลางประถูเปันเท้าปะผัวอ้พี่น้องเนี่ยเขาเขาให้นี่หน้ามีเลืองงามเลยพี่น้องม่งเนี่ยมาแบบนี้บ่าเป็นกรมไงในพี่น้อง งามเนาะเรือง,งามเรือมมีหยาเพราะไม่นื่นะแค่แตเห็ดเป็นเรียนเรียงเห็ดเป็นเห็ดเป็นมัดพีอเนาะปัญญาเรามีพ้นมาอีกเนาะแม่เี้มือกล่องสีมือกล่องมือกล่องพยรนตาเจ้ากล่องตาเจ้ากล่องเราจ้องกินกินขาดดีจงคือหนเห็นเลนมวางได้จ like yeah, yeah. like ้ะนะ พวกง,ง่ายอยู่บ่านขานะบ่วัยินดอกบ่พวงอัดทูไว้เลยสองข้างให้เขาจะเฮ็ดเป็นอันนี้เฮ็ดเป็นมัดถ้าแรงไปทำมันได้พอมาเพียมะมะมะมุมใช่ไหมตีมาวันใกล้อีก่อนเอ่อเกี่ยวเขาได้เกี่ยวเขาด้วจ้ะ ีมเงน้ามนึงนตัดมุมสูงได้พี่น้องมานี้นะใครอยากเบื่งเบื้องล่างมาเบื่องสอกอ่อนนี่ก็ได้เออไม่อยู่มุมเนี่เออน้าอมหนึ่งแปดเออเดแปดพี่นองมาขวงอาซ้ายสมุนหอบไอยู่ดขึเขวาง้ายขาก็งามามเนาะเขางามเกี่ยเยวทบาย่อ ใ่ตอนนั้นะอยู่ตอนนั้นทั้งหย่าทั้งช้างเนาะจะนอนยองยิงกับสีมาก็พออยู่บะจักแบกกันมาเอออยากมาอากาศกันหน้าหนาวเกี่ยวเขากับ่บมือยดอกมันนี่ บางไงมีแต่ไฮใหญ่ๆเหลือนะพี่น้องเอ้ยเห <ๆๆ S 2> ลือแต่ไฮใหญ่ๆน้องตอนนี้ก็แล้วแล้วนอผักหนึ่งเนาะนี่ไฮหนึ่งกืบแล้วแล้วอีกหน่อยหนึ่งจะไปเกี่ยวซอยข้าวตาอีกอีกหน่อยห,หนึ่งกะขึ้นไฮนี้นะพี่น้องไฮนี้น มื้อนี้ได้อยู่ว่าซ้องไห้มื้อนี้คนหลายอยู่พี่น้องมีเซาเขียมสกี้เพิ่นเาก็มาเนาะพี่น้องเบิดก็มีบักพวบักปันทองมยายน้อยอันนี้พวกพี่น้องทางแถวอันพ่สูงกับอันบย่างพี่น้องแบบบ้านใกล้ๆกันนะนะ ขากะมีเรื่องกยังเห็ดเป็นมัดคือเก่าเนาะเพราะว่าคนยานแบบมี fc อมเมนต์อยู่ว่ายังสีมีอันพโยพ้นยังสีมีอีอยู่นะคนก็เลยเห็ดเป็นมัดไว้แล้วว่ะเห็ดทำมันแห้งไว้แล้วเมื่อื่นญกะพ่อได้มัดเพ็ดเป็นพรด้พี่น้องนี่เนาะชิบนจะขึ้นไห้ไม่ละลงให้ไม่เลยพี่น้องมาเจ็บเจ็บปากเจ็บปากอยู่พี่น้องเอ้ยสื่ดีดุมา อนอดีเด้อฮะเด้อที่สมถ้าหนูหันเข้าใจไหนยังน้อยอย่ยงเราพี่น้องไปยดอนมันก็เกี่ยวทหารเมื่อนีโบปันเมื่อนี้บรรยากาศก็ดีเนาะพี่น้องเด้แต่ว่าการร่มร่มแล้วก็เย็นพอมโบคือมือนั้น่าจะสิตได หอบซองนี่โอเคพี่น้องหอบที่หอบทับวิทยวเกลอนมึงน่นะแดดอึ่ตึกงเน,นีนนะเยนาก็ได้ลายเนี่ยงาคอยลายบุคคล,ลมีเขาง,งามได้เขาไม่ดีงามงานเขาอะนะพี่น้องมันเน่พ่วงพ่วงงามสวยให้งานให้นระพี่น้อง,ย,องยังน้อยหนึ่งบ้าดอจัดการ ที่เป็นนัเป็นมาเป็นมาเทนบอกยังไงเตอไพี่น้องให้นั่นเดียมาคางนี้บ้านมาเดียวให้มีพื้นาบพื้นาอ่อยำหยำหน้ากันี่นะยำยำดำหน้ากับดำยำเขียวกับเขียวเออเมื่อนี่พยยไม่หลบกปะชที่บนตองไก่กันตลอดได้พี่น้ จะเล่นกัน <laughs> นนกนงกขะบองซ้ายหลังเล็บแมวกขอบอบางา

เดีเออยวแค่านาะป้าประชอบเกียวเก่งแห่งดีลป้าสี่นออลม มันงานนี้กะไปบุญชงพื้นไปบุญทานดวงไปบุญมนธาตุมาโอบัวเกียวไหวแล้อุ้ยเฮ้นเ้าะจ้บไม่ไหวนี่เป็นน้องหลงเขางามนี่มนจะไปดวง เลมาเนี่ระบาดนงบาดเย็นตาผูกกัสับที่เมียหน่อยเสายอีกเปิ่นมาหน้ากันหน้าผูกเปิ่นมาก็พอเปิ่นเนาะอยู่หน้าเมื่อกี้ดูครับ ยางพลากงตอนนี้ก็ห้ากับขืนแตออันเกี่ยวขาวน่ะหอบเสาพี่น้องเ้ยเอาบรรยากาศก็ดีแห้งแดดกับแดดบได้แห้งแลวกะมีลมอากาศเย็นเนาะม่คือม่นคืออันหอบม่คือหอบแหลกพี่น้องหอบแหลกนะเวียะหยากก็ได้ไลยแดดกับแดดอ้าวกับอ้าวอันนี้ไข่เนเนาะพี่น้อง เมฆคั่วม no? ันเป็นเม่คั่วพี่เนาะเมฆคั่วหรือมะลิเธอเศร้ากับวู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 นอวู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 เูวัวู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 เูวูวูงูอะวหู้วูเูี่วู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 แกงไกูวูือนูวูวกวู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 วนวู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 วมวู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 นูว่วูกัวอวูวกวูว่นูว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 าวูวูวูงูอูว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 ูนบบูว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 ูีูวูวู แบบบเดตดบเอาแบบเย็นเย็นเยีย่ยวเขาเนี่ยจะวัดหมื่นอ,อ <c oughs> บบะไรเนาะไอพี่น้องไอเดี่ยวกำลังเปไลค์ิบอยด์ไปละแกงแกงไก่เสียงบัวผู้อยู่งบพี่นงนี่บรรยากาศทุงไฮทุงนาพัดพี่น้ะไใจชมท็อปเฟิงว <c oughs> ่าเขาพ่เขามาแหลวมึง อาหารเทียงเนาะมันนี่กินข้าวเออเข่าพี่น้องนี่อุ้ยตีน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 อู๋ฟ้าตีนพี่น้องตีนไก่เหนื้อได้กินข้าวพ่อใหญ่นอนกระตังงงอยู่ลมเทียงพี่น้องกินอยู่ร่มใหม่ในร่มเย็นเย็นแกงแกงพิยาเด้าวันมาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อกินข้าเทียง ไม่จะ <ขา S 1> ดีมเผาเด้อเผาเด้อไม่จะดีมนะ<ร>อันนี้ยังบ่อยากอยู่สองคนนี่ยังบอ่กก <c ười> อยากหน้าวว่าหน้าวสบายสบายเนะพี่น้อแสดงอากาศเยี่ยแดดดีน,นะว่าดีดแฮะพี่น้องตอนนี้กะเที่ยงแล้วเนาะประมาณบ่าย 1, หนึ่งสิบสามโมงนะพี่น้องตอนนี้กะยืดเกียมลงเกี่ยวเขาหอบแรงนะพี่น้องเนาะเกี่ยวเขาเอบแรงซุดเมือนมีน้อยลงก่นนนนอนแล้วอ่อนกำลังสิลงเนาะ ลงไหวแนมวันนี้เพราะว่าแดดกับบอดแดดนะวันนี้นะบอดแดดแล้วกับบอดฮอนบอดเอามันในลมพันย่างพ่อเชียงลงก่อนนะสีหูนะพี่น้องแบรรยากาศดีเพราะว่าคืออันรอบทัพอีส์นะมันสีแดดแห่งเนาะทั้งแดดทั้งเอาทั้งหยาอันนี้ยหยากระบะลายหยาบอมีแต่ไม่ตกเกี่ยวสบายนะพี่น้องวันนี้กะอ่อนกับมืซอยอ่ะเฮ้ยดิ๊สละรอยสิบแปดนะพี่น้องมืซอยอันเกี่ยวเขาเนาะ สุนทรขี่นี่ออนกับฝากไว้เท่านี้นะพี่น้องถามมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันร่งใจอ่อนให้ด้วยพี่น้องเพื่อสิมีกันร่งใจเหดคลิบกิบเอ้ยเหดคลิปจะตอบไว้นะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากาคอมุกกับใจเอสจีประชุกทุกคนทีเป็นกันร่งใจอ่อนหลีคอมเมนต์ในกันร่งใจแล้วก็กดไลค์ก้นแซ่ในเพียงเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย